ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ผมครับวันนี้ก็พา เอ ซี มาชมมาติดตามทุเรียนที่ผมปลูกแบบนาดอนเนาะก็ได้ ที่ผมมาทำคลิปตอนแรกยังรกอยู่เลย <laughs> เมื่อวานเอ้ยได้ได้สองสามวันแล้วมั้งที่ผมมาทำก่อนก่อนที่ว่าจะเริ่มตัดหญ้าแต่ยังตัดไม่หมดนะฮะอันนี้ก็มาทำคลิปอัปเดตหลังจากทุเรียนนาดอนที่เจอฝนก็ปลูกที่จังหวัดตราดที่ผมปลูกฮะเป็นนาดอนชุดบนนี่ผมปลูกนี่จะเป็นตัวกระดุม แล้วก็ชุดล่างมันจะเป็นหมอนร้อยหกสิบต้นนะฮะตรงนี้ร้อยหกสิบต้นแปลงนี้ของผม ก็ได้สองเดือนเสร็จแล้วฮะมันจะเริ่มต้นตั้งแต่สองเดือนกับไล่ไปก็ถดถัดไปเพราะว่าผมปลูกไร่ผมไม่ได้ปลูกทีเดียวหมดห้าสิบต้นแรกเนี่ยจะได้สองเดือนฝ่าแต่หลังๆนี่จะได้แค่เดือนฝ่ามีแล้วก็เอ่อ สองเกือบเกือบสองเดือนมีนี่ฮะก็ผมได้ทำคลิปไป เบื้องต้นก็คือใส่ปุ๋ยไปแค่สองรอบเองอ่าสองรอบจริงๆอ่ะผมจะใส่ตั้งแต่เนี่ยเนี่ยที่ตัดหญ้าเนี่ยคือจะใส่ปุ๋ยแต่นี้ ฝนมันยังตกแบบคือไม่ไม่ใช่ว่าฝนมันจะตกเยอะตกน้อยอันนี้มันทำไม่ทัน <laughs> เอาง่ายๆทำไม่ทันจริงๆก็อยากจะใส่แต่ดีว่าฝนมันฝนมันก็จะตกเยอะด้วยทำให้ผมยังไม่ได้ใส่กลัวปุ๋ยละลาย <laughs> แต่ตอนนี้คือมันได้กินอ่าปุ๋ยเก่าเนาะที่ดิน ดินก็คือเป็นดินแบบอันนี้ฮะขุดบ่อเหมือนกันขุดบ่อนี้มาแต่ว่าขุดไม่ไม่ได้ลึกมากก็แค่ไมโครเดียวไมโครครับ ครึ่งตัวไมโครไมโครกับอีกครึ่งนึงแล้วก็เอาดินมาถมส่วนหนึ่งแล้วก็เกาจากดินในรางเนี่ยเอามาปั้นโคกก็คือเป็นดินท้องนามีทรายบ้างมีดินเหนียวบ้างอันนี้หลายสภาพดินแล้วดินอิ่มน้ำดินจะซับน้ำนะแต่เวลาผมปลูกเนี่ยผมจะทำต่อมขึ้นมานิดๆจากโคกเดิมเนี่ยประมาณนี้นิดหน่อยแล้วก็ไม่เคยตัดรากเลยที่ผมปลูกไม่เคยตัดรากแล้วก็ปลูก อ่าไซส์ต้นเล็กนี่ฮะ การดูแลคือใส่ปุ๋ยไปแค่สองครั้งแต่ใส่รอบแรกเนาะใส่รอบนี้มา แล้วก็เดือนเศษๆก็มาใส่อีกนิดนึงจริงๆเดือนนี้ต้องใส่แล้วเดี๋ยวก็ไม่เกินสองสามวันนี้จะต้องใส่แล้วเพราะว่าตัดหญ้าได้ยังไม่หมดไงเดี๋ยวพอ ชุดนู้นชุดบนตัดหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่อันนี้ก็พา เอ ซี มาอัปเดตบ้างนี่ฮะคือมันเจอทั้งฝนทั้ง เอ่ออันนี้มาหนักอยู่เหมือนกันแต่ต้นที่สวยๆอย่างเงี้ยก็มีหลายต้นนะแต่ต้นที่ อ่ายอดแห้งก็มีหลายต้นอย่างที่ผมบอกอาการแต่ละต้นแต่ละหลุมไม่เหมือนกันนะครับ เราดูแลเหมือนกันเนี่ยฮะผมพ่นฮอร์โมนทางใบที่ทำก็คือทำสองครั้งแค่นั้นเองที่ที่ทางที่ผมทำคลิปให้ให้ทาง เอฟ ซี นะฮะนี่เจ้าลูกชายปลูกก็เริ่มสวยแล้วอ่า อันนี้เป็นกระดุมนะฮะก็ อยาก ทำให้เป็นแนวทางเนาะอยากทำให้เป็นแนวทางสำหรับ เอฟ ซี ที่ปลูก อ่าไปพร้อมๆกันแล้วก็ปลูกใหม่นะฮะแล้วผมพยายามทำในแนวทางที่ว่าไม่ ปลูกหน้าฝนแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ให้น้ำไม่ได้อะไรเนี่ยแล้วก็มีให้น้ำไปครั้งหนึ่งตอนที่ฝนมัน ทิ้งช่วงที่คิวบัวลดนั่นแหละแค่นั้นเอง แล้วหลังจากนั้นมายังเลยแต่เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มทำระบบท่อแล้ว <coughs> เนี่ย ตอนนี้ถ้าเป็นฮอร์โมนทางใบที่ผมบอกว่าช่วงเนี้ยเราก็ หาตัวอาหารเสริมมาพ่นได้ช่วงหน้าฝนแรงๆเงี้ยหนีเนี่ยหนีฝนเนี้ยอ่าพ่นได้นะฮะ มันก็จะมีทั้งงามและไม่งามเนี่ยอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยดิน แฉะไปอย่างเงี้ยฮะไม่ต้องมีอาการอะไรเลยนะถ้าอาการอย่างเงี้ยฮะ ดินแฉะไปใบเพสลาดแล้วใบมีอย่างนี้เลย เห็นไหมใบมันจะ เขียวอ่อนๆแล้วก็ใบแบบนุ่มๆนิ่มๆคือเหมือนเขาใบไม่แข็งแรงอ่ะแต่ใบจริงจะร่วงเนี่ยใบจริงอย่างเงี้ยจะร่วงไปอันนี้จะเป็น ใบชุดหลังที่ออกมาใบพวกเนี้ยถ้าออกมาแล้วยอดไม่แห้งก็ไม่มีปัญหาแต่อันเนี้ยผมยอดแห้งเนี่ยแต่อันเนี้ยยังยังโอเคอยู่ คือจริงๆอ่ะดินมันข้างล่างนี่นะเนี่ยดินเนี่ยมันอิ่มน้ำมากเพราะฝนมันตกเยอะเนี่ย เนี่ยนุ่มเลยนะถ้ากดปุ๊บเนี่ยบวบเลยเห็นไหม เนี่ยคืออาการที่ทุเรียนมีอาการรากเป็นเป็นระบบแบบนี้ คือเวลาฝนตกมาแล้วน้ำมันมันไม่ ออกไปมันยังเก็บอยู่เพราะเราอาจจะมีอินทรีย์วัตถุหรือช่องอากาศน้อย เอ่ออย่างที่บอกการแก้ไขเอาง่ายๆทรายหยาบก็ได้หินก็ได้ผสมดินก็ได้ส่วนหนึ่ง อ่าหรือจะเป็นแกลบก็ได้อะไรก็ได้นะฮะเวลาปลูกหน้าฝนอ่ะอย่าลองก้นหลุมแต่เอาดินพวกนี้ผสม พอผสมปุ๊บเนี่ย พอฝนนั้นมันตกเยอะอยู่แล้ว มันจะได้ไม่เก็บน้ำมากแล้วรากมันจะได้ได้อากาศได้เร็วถ้าสมมติฝนแรงอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย เอ่อพอก็แห้งบนเนี่ยอากาศมันก็จะลงไปถึงระบบรากมันก็จะได้ไม่เน่าไม่เสียแล้วก็ไม่มีอาการแบบนี้อ่าส่วนหนึ่งนี่ฮะแต่อันนี้ก็คือถ้าอย่างเงี้ยเขาถ้าใบชุดนี้เขาแก่ทันแล้วฝนยังไม่ซ้ำมากอะไรมากนะ อาจจะทำให้เขาดึงระบบรากให้แก่ไวแล้วก็สู้กับระบบน้ำได้มันก็จะทำให้รากไม่เน่าแล้วก็อาจจะไปต่อได้แต่อย่างเงี้ยรากเน่าไปแล้วคือยอดกับรากมันสัมพันธ์กันแน่นอนแต่อันนี้มันก็ไม่ใช่รากแก้วหรอกแต่ไม่รู้ว่ารากที่มันออกมาไม่รู้เป็นเส้นไหนเป็นเส้นไหนก็เหมือนเส้นเลือดเราฮะ ไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนแต่ว่าถึงเวลามันก็จะดีเอง ถ้าฝนมันไม่นานมากหรือว่าระบบพวกนี้เขาแข็งแกร่งขึ้น อย่างเงี้ยเราอาจจะเติม อ่าสารอาหารได้บ้าง คืออาจจะพ่นทางใบพวกอะมิโนพวกเอ่อ ปุ๋ยทางใบฮอร์โมนทางใบแต่ถ้าปุ๋ยอะมันถ้าเราซื้อตัวเดียวมาผสมเนี่ยมันอาจจะแรงมันอาจจะทำให้มีอาการมีปัญหาได้อ่าอย่าอาจจะเป็นพวกธาตุอาหารรวมอย่างที่บอกเราพ่นได้พวกนี้เพราะว่าธาตุอาหารรวมซีซีเขาแค่ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยแล้วเราพ่นอ่าให้สังเกตอาการจะไม่มีอาหารอ่าไม่จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราไปซื้อสังกะสีเดี่ยวอะไรเดี่ยวมาเนี่ยเกิดใส่ผิดใส่พลาดไปมันแรงเนี่ยแล้วไปบวกกับอะไรหลายอย่างเนี่ยมันทำให้แรงแล้วก็ทำให้พวกนี้ใบร่วงหรือว่ากลายเป็นว่าแทนแทนที่จะรอดเลยตายไปเลย อ่าส่วนหนึ่งฮะก็ลองค่อยๆแก้ไขดูแต่ปุ๋ยทั้งดินอ่ะผมก็อยากให้เติมทุกเดือนจริงๆแล้ว <coughs> อย่างเงี้ยเราใส่ได้นะหน้าฝนอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ เห็นไหมพอฝนชุกเนี่ยอาการที่ต้นที่ระบบรากยังไม่ดีแล้วอิ่มนะแล้วพอเจอน้ำมากแล้วน้ำมันอิ่มเนี่ยอาการจะเป็นไปอย่างเงี้ยเน่าๆอย่างเงี้ยมี อ่าแล้วก็จะร่วงไปแล้วก็ใบพวกเนี้ยเปลี่ยนใบเพออกมาจะไม่เขียวใบเพนี่จะยังไม่เขียวอ่า ต่อเมื่อใบชุดนี้เริ่มเอ่อใหญ่ หรือว่าเริ่มอ่าเริ่มแก่เนี่ย ใช้เวลานิดนึงเขาก็จะเขียวถ้าฝนไม่ที่มากนะอ่าเพราะเพราะใบพวกนี้ใบจริงพวกนี้มันร่วงไปแล้วมันร่วงไปแล้วส่วนหนึ่งก็เกิดจากเกิดจากการหมดอายุด้วยแล้วเกิดจากภาวะน้ำมากมันก็ทำให้การสลัดใบได้เร็วขึ้นเพราะมันต้องต้องหาวิธีคายน้ำออกมันก็ปล่อยใบปล่อยอะไรออกส่วนหนึ่งอ่า แล้วก็มาสร้างตัวนี้ที่ที่จะให้มันออกมาใหม่แต่บางที อ่ารากก็มีปัญหาอะไรก็มีปัญหาเหมือนกันมันก็ทำให้มันจะช้าเนี่ยอย่างเงี้ยเราเติมทางใบช่วยได้เพราะว่าถ้าทางดินเนี่ยระบบรากมันเจอน้ำมากมันก็จะไม่ค่อยดูดอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ผมดู เนี่ยอ่าอาการอย่างเงี้ยก็คือแต่กระดุมอย่างมันดีอย่างที่ว่ามันยังทนอยู่ มันจะไม่ค่อยมีปัญหามันไม่เหมือนหมอน เนี่ยแต่ก็มีตายผมก็ตายผมตายไป ต้นสองต้นเนี่ยพวกนี้ถ้าถ้าพวกเนี้ย เอ่อบางทีไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยจะมีปัญหาละคือใบแก่อยู่ไม่หลุดร่วงเนี่ยแล้วมีการแตกใบใหม่มาแล้วเจอฝนเราต้องดูภาวะด้วยนะถ้ามันเจอฝนเยอะๆ แล้วอาการอย่างนี้เขาสู้ได้แสดงว่าระบบรากเขาเขาดีไม่มีปัญหาแต่ถ้าฝนเยอะๆเราทิ้งใบเก่าหมดเลยแล้ว สร้างใบใหม่ออกมาไอ้อย่างนั้นระบบรากไม่ค่อยเก่ง พอเราเพิ่งปลูกด้วยแล้วมันจะมีปัญหาทำให้ ยอดแห้งที่อาการที่เราเจอกันตอนนี้ยอดแห้งแล้วก็ใบเล็กอย่างเงี้ยใบเพเล็ก อ่าใบเพเล็กเนาะแล้วก็เอ่อ บางทีก็ยอดแห้งแล้วก็ร่วงไปเลยแล้วก็ออกมาใหม่ก็ไม่ไป แต่อย่างเงี้ยมีทั้งใบแก่ใบ ใบใบเก่าด้วยใบใหม่ด้วยแล้วก็ ค่อยๆทิ้งไปเนี่ยแสดงว่าอย่างเงี้ยระบบรากเราก็ดูได้ว่าระบบรากเขาปกติอย่างนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าทิ้งใบร่วงหมดเลยเนี่ย เราต้องดูถ้าหลุมนั้นนะแสดงว่ามันจะต้องมีปัญหาระบบรากเราต้องดูอาจจะเกิดจากดินเกิดจากน้ำเยอะเกิดจากฝนช่วงนั้นมันตกมากแล้วดิน ดินหลุมนั้นมันอิ่มน้ำเนี่ยมันจะมีอาการอย่างเงี้ยตลอด อ่าเพราะนั้นถ้าเรา ถ้าเขารอดได้ เดี๋ยวเขาปรับสภาพรากเขาเดินอยู่บนผิวบนแล้วเนี่ยเขาก็โอเคแต่ถ้าหลุมนี้เกิดมันไม่รอดมันตายเราอยากปลูกใหม่ หาเหียซาหาหาอันนี้มาเข้าเลยหินเกล็ดหินคุกแล้วก็ทรายบ้างแกบบ้างมาเขา ไม่ไม่ต้องเข้ามากนะเขากับดินเราเดิมนี่แหละก่อนที่เราจะปลูกใหม่ เพื่อที่จะสร้างช่องอากาศสร้างความโพรงเพราะเราอยากปลูกแบบเร่งด่วนเพราะเราเราอินทรีย์วัตถุไม่ได้เราก็ใช้ตัวนี้มาช่วยได้ พอนี้พอนี้ปลูกใหม่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วทีเนี้ยถ้าดินทรายดินโพรงเนี่ยอาจจะลดน้ำช่วงแรกอาจจะวันเว้นวันไปก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยๆดูดินแล้วค่อยๆลดอ่าเนี่ยฮะอย่างเงี้ยอ่าระบบรากตัวนี้มีปัญหาแน่นอนดินดินก็นุ่มเหมือนกัน เปียกนุ่มเลยอ่า แต่ว่าเขายังอยู่ได้อ่า เนี่ยก็อยากให้ดู อาการสังเกตเพราะว่าอย่างปลูกเหมือนกันนะแต่ละหลุม ดินก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่แต่ว่าทุเรียนมีอาการแตกต่างเยอะเห็นไหมอ่าอย่างเงี้ยชุดบนเนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหา รัดหมดแล้วเนี่ยแตกหมดแล้วไปดีหมดแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยอาการเขาจะโตแบบปกติใบเก่าก็อยู่ใบใหม่ก็ยอดใหม่ก็แตกยอดใหม่ก็เดินอย่างเงี้ยคืออาการต้นปกติแต่ถ้าอาการ ยอดเก่าไอ้ใบเก่าร่วงหมดเหลือแต่ใบใหม่อย่างเงี้ยไม่ปกติอืมแต่อย่างเงี้ยโอเคอยู่นะ ต้นไหนที่ที่เดินดีก็ที่แตกยอดดีก็เดินดี ระบบรากที่ไปดีดินโฟดีอ่ะมันก็ไปดีนะฮะ ดูอย่างเงี้ยไปเป็นคืบเลยเหมือนกันใช่ไหม ที่ผมลงที่ผมลงปลูกนับตั้งแต่ลงปลูกนะไม่นับจากเลี้ยงในเลี้ยงในถุงนะเนี่ยลงปลูกฮะ คืบแล้วแค่สองเดือนครึ่งไม่ไม่ไม่ถึงครึ่งนะที่ทำไปสองเดือนก็สิบกว่าวันเนี่ย ความสูงมันก็ไปไปไปเป็นคืบแล้ว พุ่มก็เริ่มออกอย่างเงี้ยนะพุ่มก็เริ่มออกนะ อันนี้สำหรับสำหรับเอ่อต้นพันธุ์ที่ดีแล้วดิน อาจจะมีความโพงหรือความแน่นที่กำลังดี น้ำไม่ไม่นั่นเกินไปเนี่ยทุเรียนมันก็จะไปได้ไวคืบหนึ่ง เห็นไหมก็ไปแล้วคืบหนึ่งเนี่ยผมใส่ปุ๋ยสองรอบพ่นฮอร์โมนสองรอบอย่างที่เห็นอย่างที่ทำให้เห็นเนี่ย ยาฆ่าแมลงไม่ใช้เลยเนี่ย ไปได้ทำไมทุเรียนไปได้ผมบอกผมบอกแล้วไม่ต้องไปเปลืองยาฆ่าแมลงอ่ะ พ่นมากๆมันสะสมทำให้ดินมันเสียในอนาคตตอนนี้ยังไม่เห็นผลแต่ถ้าเกิดสี่ห้าปีไปแล้วดินเริ่มเสียทีนี้โรคเข้าอะไรเข้ามันจะแก้ยากนะ อ่าอันนี้ไม่ถึงคืบดี อ่าก็เริ่มออกแล้วเห็นไหม อ่า เนี่ย อาการก็ ถามว่ามันก็ อย่างน้อยน่ะของผมส่วนนี้จะดีกว่าส่วนบนเพราะดินของผมเนี่ยผมทิ้งไว้สามเดือนสามสี่เดือนนะก่อนที่จะลงปลูก ผม เออผมไม่ได้ลงปลูกทีเดียวเลยลืมไปมีกล้องนี้ด้วย ก็พอดีเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็ลองใช้ตัว vivo vivo วี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ลองดูไม่มีสปอนเซอร์นะ <laughs> เปลี่ยนจาก Samsung มาเป็น vivo มาละ Samsung มันยังไงไม่รู้ตอนแรก อ่ะลองดูนะก็อยากแบบนี้มันก็ดีอย่างเห็นนะเห็นตาด้วยแล้วก็เห็น เอ่อการ present ด้วยนะเนี่ยฮะก็อันเนี้ยอย่างที่ผมทำให้เห็นนะต้นมันยังอย่างเงี้ยผมก็เลี้ยงแต่ เอ่อฝนตั้งแต่ก่อนฝนนะที่ปลูกอะฮะเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยเริ่มมีตาเขียวๆจะค่อยๆออกแต่ใบไม่ทิ้ง ใบเก่าไม่ทิ้งก็แสดงว่าระบบรากจุดนี้ดี อาจจะทิ้งไปช่วงนึงแต่ว่าพวกเนี้ยเริ่มแตกเขียวๆมาแล้ว เดี๋ยวตัวเนี้ยรอดแล้วไม่มีโอเคไม่ไม่มีปัญหาแล้วทุเรียนอันนี้เป็นจะเป็น หมอนทองอันนี้จะเป็นหมอนทองเนี่ย เนี่ยฝนตกมาหนักก็เนี่ยมีอาการเหมือนกัน แต่ถ้าแตกมาอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าถ้ายังเจอแดดบ้างฝนบ้างนะแต่ถ้าฝน ถล่มมาอีกสัก สองวันติดนี่มีอาการเหมือนกันนะ ไอ้อย่างเงี้ยเพราะรากมันไม่เก่งหรอกฮะเรื่องน้ำถ้าน้ำมันมากเกินไปทุเรียนก็จะมีปัญหาปลูกช่วงฝนเนี่ย มันเสี่ยงอย่าง แต่มันก็ต้องยอมเสีย เพราะว่าเราไม่ต้องรดน้ำถ้าถ้าการเติบโตมัน มันดีมันก็จะไปได้ไวเลยช่วงหน้าฝนนะแต่ว่าถ้า หน้าแล้งเนี่ยเราคุม control น้ำได้มันจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องแดดเรื่องร้อนนิดหน่อยแค่นั้นเอง เนี่ยโซนโซนล่างยังไม่ยังไม่ได้ ตัดหญ้าเลยเนี่ย อ่าจุดนี้จะไม่ถึงสองเดือนจุดนี้จะปลูกทีหลังน่าจะเดือนเดือนกว่า อ่าเพราะว่าผมปลูกแล้วก็เว้นเพราะทำคนเดียวค่อยๆทำชุดบนเนี่ยได้ได้สองเดือนแล้วชุดบนนี้ปลูกพร้อมกันห่างกันไม่กี่วันหรอกเนี่ยเนี่ยตัวนี้อย่างเงี้ยมีอาการรากมีปัญหาอิ่มน้ำมากไปอย่างเงี้ยฮะ แล้วผมเพิ่งเอาปอเทืองออกเพราะตอนแรกปอเทืองมันคุมไปด้วย มันคุมทำให้พอเวลาอ่าฟ้าเปิดเขายิ่งไม่ได้แสงใหญ่ ไอ้น้ำตรงนี้มันก็เลยไม่ได้ระบาย ส่วนหนึ่ง มันก็เลยทำให้ระบบราก เอ่อไม่ได้อากาศลงไปด้วย เพราะน้ำไม่ทันระบายเนี่ยแล้วฝนทิ่มมา ซ้ำอีกอะไรอีกรากก็จะเจออาการก็จะมีอาการอย่างเงี้ยใบช้ำใบอะไรอย่างเงี้ยบ้างไม่ต้องมาใช้ยาเลยเพราะผมเนี่ยสองเดือนไม่ใช้ยาอะไรเลยยาเชื้อรา ยาทุกอย่างไม่ใช้ก็ปล่อยถึงเราใช้ยาเชื้อรายังไง มันก็หลุดร่วงไปจนถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็หยุดจริงๆแล้วไม่ได้หยุดจากยามันหยุดจากโครงสร้างของมันเองที่อยู่ได้แล้วเนี่ยฮะอย่างเงี้ยหยุดร่วงแล้วแต่ตอนนั้นน่ะมันจะร่วงไปเนี่ยอย่างเงี้ยจะร่วงไป แล้วก็มองเหมือนเป็นเชื้อราคือคือมันอาจจะเป็นเชื้อราจาก ส่วนหนึ่งอ่ะอาจจะเกิดจากรากมันเสียหายเนี่ยแล้วก็ มาออกอาการทางใบแค่นั้นเอง ครับถึงเราพ่นเนี่ยมันก็จะช่วยได้ในในแนวความคิดนะแต่เนี่ยผมทำให้เห็นแปลงเนี่ยทุกแปลงเนี่ยผมไม่ใช้ยา เอ่อพ่นฆ่าแมลงแล้วก็ยาเชื้อราเนี่ย มันก็มีอาการอยู่แต่เดี๋ยวมันก็หยุดหยุดแล้วก็หยุดไปเองแล้วเดี๋ยวก็สร้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่สภาวะอากาศทั้งฝนทั้งอะไรหลายๆอย่างเนาะ เราต้องดูด้วยอาการที่มันเป็นเนี่ยมันเกิดจากอะไรบางทีเราต้องวิเคราะห์ให้ออกไม่ใช่เราไปใช้พอเห็นนี่แล้วก็ใช้แล้วทั้งทั้งที่อากาศเราปิดฝนตกมาก ถึงใช้ยังไงมันก็ไม่อยู่อยู่ดีส่วนหนึ่งนะก็ลองดูอย่างเงี้ยห้าสิบห้าสิบเหมือนกันแต่ถ้า ฝนเซาแล้วตัวนี้เริ่มเขียวใบเริ่มแก่เริ่มไปต่อได้เนี่ยตัวนี้ก็รอดแล้วแล้วผมเปิดโครงสร้างออกแล้วคือตัดตัดปอเทืองข้างออกมันก็ได้แสงแล้วมันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันคือหน้าฝนเนี่ย การคุมโคนอ่ะถ้าคุมไม่หนามันอย่างเงี้ย มันก็พอได้นะแต่ถ้าคุมหนามากหนามากเกินไปเนี่ยไม่มีช่องมีอะไรอย่างเงี้ยมันมองเห็นดินอยู่เนี่ยแค่นี้ก็เห็นแล้ว อ่าเขาก็ปรับได้แต่ถ้าคุมหนาก็อยากให้เอาออกหรือว่ามีอะไรบังเนี่ยก็อยากให้เปิด ให้โล่งก่อนช่วงเนี้ยมันอยู่ได้ฮะถึงแดดมันแรงอะไรมันอยู่ได้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูต้น ต้นที่สองเนาะที่ผมทำว่ามันโค้ง มันมันโค้งเลยเนี่ยแล้วมันตั้งตรงไหมอ่าอย่างต้นเนี้ยมัน นี่รกหน่อยนี่ยังไม่ได้ตัดอ่าอันนี้ก็โค้งเหมือนกันแล้วก็ตั้งตรงแล้วแต่ใบ ใบมันก็จะหายไปหน่อยฮะเห็นไหมแต่ก็น่าจะรอดแล้วเนี่ยฮะมันโค้งอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็เริ่มตรงแล้ว อ่ะต้นนู้นที่โค้งเห็นเลย ชุดบนนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาชุดบนนี้จะเริ่มแตกเนี่ยอันนี้หมอนทองเนี่ยเริ่มแตก เนี่ยสองเดือนนิดๆเนี่ยเริ่มแตกแล้ว อ่าแต่เดี๋ยวมันจะถ้าถ้าหมอนอะถ้าเวลารัดแล้วมันโตอ่ะมันจะไปได้ไวมากเลยนี่ครับ อ่าอันนี้ใบเก่าร่วงมาเลยเนี่ยฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเจอปัญหามาจากน้ำเนาะน้ำเยอะอย่างเงี้ยน้ำเยอะ อ่าน้ำเยอะพอน้ำเยอะฝนตกเยอะเนี่ย อาการออกเลย ใบร่วงเขาไม่มีตัว ใบสังเคราะห์แสงไงแล้วแสงมันน้อยด้วย อ่าพอแสงมันน้อยเนี่ยมันก็คือต้องการเอาต้นไว้นะถ้าใบมันเยอะมันรู้เฮ้ยมันให้อาหารไม่พอมันอาจจะต้องสลัดใบแล้วก็เลี้ยงชุดใหม่มา เพื่อจะถอนใบถอนอะไรให้ให้มันแบบคือมันต้องรู้สภาวะอากาศอันนี้คือคือเราคิดเราเป็นแนวทางให้ จากการที่เรามองต้นไม้แค่นั้นเองเพราะว่า ถ้าอากาศปิดแล้วเขาไม่ได้คือคนอดอาหารอ่ะ เขาก็ต้องหาวิธีที่จะสลัด ส่วนหนึ่งที่เขาไม่ได้เลี้ยงหรือเกินไปแล้วเนี่ยทิ้งเพื่อที่ให้ต้นเขาพอพออยู่ได้แล้วก็อาหารพอเลี้ยงในระบบต้นของเขาถ้ามากเกินไปเนี่ยเขารู้ต้นเขารู้ตัวต้นเขาอาจจะตายเขาก็ต้องปล่อยใบพวกนี้ทิ้งบ้างใบเก่าๆพวกนี้ส่วนหนึ่งถ้าฝนชุกๆนะแล้วเดี๋ยวไฟพวกนี้ก็จะ ออกมาดีแต่ถ้ามันมีอะไรปิดคุมด้วยเนี่ย อาจจะปล่อยแล้วก็มีปัญหาเลยอ่าตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิด โครงสร้างบริเวณรอบๆให้แสงมันส่องถึงพอเวลามันฝนหยุดหรืออะไรเงี้ยอย่างเงี้ยผมก็เปิดปอเทืองออกแล้ว เออผมปลูกปลูกผิดจังหวะอันเนี้ยมันต้องปลูกแบบสักปลายฝนอะพอเวลามันโตมันจะไปเจอช่วง แดดหรือลมพอดีเนี่ยมันจะมันก็จะช่วยได้นิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วพอมันตั้งทุเรียนอ่ะมันมันยืนได้เนี่ยมันก็จะโอเคแล้วอย่างเงี้ยต้นเนี้ยอย่างที่ผมทำคลิปเนาะ มันโค้งติดดินเลยเห็นไหมแล้วผมไม่ได้ปักหลัก มันก็ตั้งขึ้นแล้วอย่างเงี้ยตั้งขึ้นแล้วแล้วมีการแตกเห็นไหมมีการแตกที่ลำต้นออกมาเนี่ยเหมือนการกระตุ้นเนี่ยมันแตกออกเยอะเลยเห็นไหม แล้วดีด้วยเห็นไหมกลับกลายเป็นว่าดีด้วยเออ ปลูกแบบโค้งๆกลับเป็นว่าเฮ้ยมันตั้งต้นเร็วแล้ว แล้วมันแบบเดินเดินยอดได้ดีเนี่ยอันเนี้ยฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ผมพยายามทำเอ่อใน หลายๆรูปแบบแล้วก็ทำแบบง่ายๆลดต้นทุน ลดต้นทุนส่วนหนึ่งแล้วก็ทำแบบขี้เกียจเลยเพราะผมทำอย่างที่ผมเห็นผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเวลาเราอยากจะมาตัดหญ้าใส่ปุ๋ยแล้วก็มา เอ่อเวลาเราเจอแมลงเราก็วิ่งหนีแมลงเพราะเราไม่วิ่งเข้าใส่ถ้าเราวิ่งเข้าใส่ปุ๊บเราต้องฟักกระตังทันทีเลยเพื่อที่จะหายาพ่นนะเป็นแนวทางที่ผมทำแค่นั้นเองฮะเพราะว่าบางทีเราเดินเข้าสวนพอเจอแมลงนี่เราวิ่งเข้าใส่แล้ว สองใบเหรอสามใบเหรอไปร้านยาลุย มาเลยถังยี่สิบลิตรสามสิบลิตรเอามันให้ตายไปข้างนึงไม่มันก็เราแหละสุดท้ายเราตาย มันน่ะตายเดี๋ยวมันก็มาใหม่ เนี่ยมันเป็นวัฏจักรของมันนะ ก็ลองดูอันเนี้ยทำไมมันโตได้เห็นไหมอย่างที่ผมบอกทำไมมันโตได้โดยที่เราไม่พึ่งยาฆ่าแมลงอ่ะ เพราะบางอย่างเนี่ยเขาบอกต้องรักษาใบต้องเก็บใบผมบอกเลยต้องรักษาดินต้องเก็บดิน ผมไม่ไม่สนใจใบนะใบมีเท่าไหร่ นิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้าดินดีเนี่ยเดี๋ยวใบมันออกมาเอง อ่าแต่ถ้าเราไม่รักษาดินเราทำลายดินอันนั้นเนี่ยสำคัญที่ว่าอนาคต ต้นละทุเรียนเราอ่ะจะโตดีแค่ช่วงแรกเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในอนาคตนั่นคือการ ทำลายใบก็คือเอายาเคมีมาพ่นไม่ได้ว่ารักษานะจริงๆแล้วมันการคือการทำลายดินพอมันพ่นลง โดนใบละอองตกลงดินเนี่ยตรงเนี้ย มันกลายเป็นว่าเราไปทำลายเขาตลอดเลยอาจจะ ใช้บ้างถ้ามันระบาดอย่างที่ผมบอกคือมันก็ไม่ได้เลวร้ายยาฆ่าแมลงอ่ะถ้าเรารู้จักใช้นะ ถ้าระบาดเยอะๆช่วงของมันก็จะมีแค่หัวฝนท้ายฝนกลางฝนไม่ต้องไปพ่นหรอกครับ สภาวะของเขาอยู่ได้ฮะไม่ต้องไปพ่นให้เปลือง หัวฝนหัวลมอะไรพวกนี้เราดูแมลงพวกนี้มันจะมาแค่ช่วงช่วงนั้นเราใช้อยากใช้ให้ใช้ช่วงนั้นเพราะอย่างเงี้ยถ้าพ่นไปเดี๋ยวฝนมาอะไรมาเนี่ยมันก็ช้าล้างลงดินแล้วก็พ่นไม่ได้โดนตัวอาการมันก็มีอย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องไปซีเรียส เพราะอย่างที่ผมบอกมันเสียหายแค่ตรงนี้แต่ทุเรียนอ่ะหรือคือต้นไม้อ่ะมันเป็นธรรมชาติใบพวกนี้เขาก็สังเคราะห์แสงได้ แค่นั้นเองนะก็อยากให้ทำอยากให้แนวทางแล้วก็อยากให้เป็นเอ่อ ในการปลูกทุเรียนแบบง่ายๆสไตล์สไตล์ที่ผมทำเนี่ยก็ก็หลายรูปแบบแล้วตั้งแต่สวนบนสวนล่างทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ผมทำแบบนี้ง่ายๆสไตล์ของผม อาจจะตายบ้างอะไรบ้างเราก็ต้องยอมรับความจริงอะไรมันตายแล้วก็ซ่อมปลูกใหม่แต่สุดท้าย ทุเรียนที่เราปลูกร้อยห้าสิบต้น ก็สี่ปีห้าห้าปีข้างหน้าทุเรียนร้อยห้าสิบต้นหรือร้อยหกสิบต้นเนี่ยก็ยังเป็นทุเรียนของเรา ไม่ใช่มันจะเป็นมะม่วงเป็นมะพร้าวเป็นมะปรางเป็นอะไรไปแล้วเป็นเอ่อ เงาะเป็นองุ่นเป็นอะไรเพราะว่าเราปลูกทุเรียนไม่รอดก็เอาอย่างอื่นมาใส่แต่ของผมไม่ใช่ทุเรียนของผม สี่ปีข้างหน้าอาจจะโตไม่เสมอแต่มันก็คือทุเรียนของผมทุกต้น ไม่ใช่มะม่วงไม่ใช่มะเฟืองไม่ใช่ลำไยนะอยากให้เพื่อนปลูกทุเรียนให้ได้กินและสู้ต่อไปนะเป็นแนวทางตรงนี้นะให้มันสำเร็จให้ได้ สุดท้ายก็คืออยู่ที่ต้นทุนแล้วก็อยู่ที่ การอย่าไปใช้อะไรมากสุดท้ายเดี๋ยวเราจะป่วย บอกทำไปนานอ่ะคนสวนเนี่ยเยอะนะผมผมเจอเยอะคนเฒ่าคนแก่ไปดูเลยเขาเป็นอะไรกันนักหนา จากการทำสวนเงินได้เยอะจริงแต่สุดท้ายต้องรักษาตัว ตรงนี้อยากให้อ่าเพื่อนๆค่อยๆคิดแล้วก็ลดได้ก็ ลดใช้เฉพาะจำเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเออไม่ใช้เลยก็ไม่ไม่ เพราะเจ้าสวนสวนใหญ่ๆเนาะเขายังไงเขาต้องใช้แต่อยากให้ใช้เฉพาะจำเป็นใช้เท่าที่เหมาะสมแต่ผมเองผมไม่ได้ใช้ผมทำของผมได้แต่ก็ไม่อยากให้ใครมาเดินตามหรือใครอยากเดินตามก็ต้องเข้าใจธรรมชาติแค่นั้นเองฮะเพราะผมบางทีโอ้โหมันดราม่าหลายๆอย่างผมก็เบื่อเหมือนกันบางทีฮะทำแล้วก็อยากให้ ลองเข้าใจเพราะเราอยู่กับธรรมชาติเราไปกำหนดเขายากเราก็ต้องดูธรรมชาติด้วยฮะประมาณนั้นครับก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะอันนี้ก็เป็นคลิปมาติดตามมาอัปเดตทุเรียนอ่านาดอนนะที่ปลูกแบบนาดอนแล้วก็ช่วงฝนชุกไป สองสามวันเนี่ยฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปใส่ปุ๋ยให้ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ